ปัญหาที่ทุกคนต้องเจอก็คือ ไม้ที่เราเลื่อยเนี่ยจะมีอาการโค้งงอนะครับผมไม้หน้าสามเท่านี้นะครับผมจะงอช่วงปลายเห็นนะ ช่วงปลายนี่จะงอหมดเลยนะครับผม เป็นเหมือนกันนะครับผมไม้หน้าห้าก็เป็นนะฮะอันนี้พี่โตดัดไว้ละเมื่อวานนี้นะครับผมก็วันนี้ก็จะมาดัดต่อให้เสร็จนะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำคลิปมาฝากทุกคนดีกว่านะครับผม ถ้าเราไม่ดัดนะครับผมไม้พวกนี้มันจะงอแล้วมันจะนำไปใช้งานไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเลื่อยเสร็จเนี่ยเราจะต้องทำการดัดแล้วก็บังคับไม้ ให้มันตรงนะครับผมช่วงนี้ไม้เขายังไม่แห้งนะฮะเพราะถ้าไม้แห้งเรามันจะดัดไม่ได้นะครับผมมีการดัดบังคับไม้ของพี่โตนะครับผมทำเป็นพื้นลอยแบบนี้นะฮะก็จะตั้งเสาขึ้นมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็จะมีกระลอนตัดลักษณะแบบนี้เพื่อป้องกันปลวกนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ทำแบบนี้แล้วปลวกยังขึ้นอยู่นะครับผมวิธีง่ายๆเลยก็คือเราเอาน้ำผสมกับน้ำยากำจัดปลวกนะครับผม ผสมกันแล้วก็เทเข้าไปในแกลลอนนี้เลยนะครับทีนี้ปลวกก็จะไม่ขึ้นอีกเลยนะฮะผมก็ทำให้ทุกเสาเลยนะครับนี่ฮะ พี่โตวางเสาทั้งหมดแปดต้นนะครับแปดต้นเนี่ยก็จะมีแกลลอนป้องกันปลวกทุกเสาเลยนะครับหลังจากเราทำแกลลอนป้องกันปลวกแล้วมีต้นเสาความสูงขนาด สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรแล้วนะครับผมเราก็เอาไม้หน้าสามนะฮะไม้หน้าสามที่เราเลื่อยไว้นี่แหละเอามาลองบนหัวเสาแบบนี้นะฮะ แล้วไปทางฝั่งนู้นด้วยนะครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีแกลลอนมีเสาแล้วก็มีไม้หน้าสามที่เราพาดไว้หลังจากนั้นเราก็เอาไม้หน้าที่เราเลื่อยไว้นะฮะเอามาพาดพาดไว้นะครับผมมาตอนแรกเนี่ยมันจะโค้งนะครับผมมันจะโค้งตามธรรมชาติของมันทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีก็คือสิ่งนี้ครับผม อุปกรณ์สำคัญที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ แม่แรงจับไม้นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวบังคับไม้นะครับผม วิธีการใช้แม่แรงบังคับไม้อันนี้นะครับเดี๋ยวพี่โตจะทำให้ดูนะครับผมว่าวิธีการใช้งานเนี่ยมันใช้แบบไหน นะ มันใช้งานง่ายมากเลยนะครับผมแล้วก็ ค่อนข้างที่จะได้ผลมากๆเลยนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้พี่โตทำเสร็จไปแล้วชั้นหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะ ขึ้นทำชั้นที่สองแล้วก็เลยเดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิธีการทำให้ดูนะครับ วิธีการทำพอเราทำชั้นแรกเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยววิธีชั้นที่สองเนี่ย เราก็จะใช้ไม้หน้าสาม พาดนะครับผม พาด พาดตรงเสาเลยนะฮะเพื่อจะทำตั้งขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่จะมาจับกับไม้หน้าสามเพื่อจะยึดไม่ให้ไม้หน้าสามล้มนะฮะ ก็คือสิ่งนี้ครับผมคล้ายๆกับเป็นพุกสามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะแล้วก็เอาพุกสามเหลี่ยม เจาะรูนะครับผมแล้วก็ตีตะปูแล้วก็ฝั่งนี้เจาะรูแล้วก็ ตีตะปูนะครับ มันก็จะยึดแน่นเลยนะฮะไม้มันก็จะไม่ล้มไม่ไม่ล้มไม่คลอนไปคลอนมานะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพวกนู้นเราก็จะทำเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับว่าจะทำแบบไหน ก็อันนี้นะครับผมพุกที่เราเตรียมไว้ ตรงนี้นะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ทำมาจากไม้หน้าสามก็ได้นะครับผมแต่อันนี้ทำมาจากปีกไม้ ปีกไม้เหลือใช้นะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ดินสอนะฮะ วาดตรงตำแหน่งที่เราต้องการที่จะเอาสว่านเจาะเพื่อจะตอกตะปูนะครับ มาร์กจุดเอาไว้ก่อนเลยนะฮะ นี่ครับผมสองจุด แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้เราก็จะ mark ให้ตรงกับอันนี้เลยนะฮะ สองจุดเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสองจุด เดี๋ยวเราก็จะใช้สว่านเจาะไอ้ตรงที่เรา mark จุดไว้เลยนะฮะ ต่อไปเราก็จะมาเจาะตรงไม้หน้าสามนะครับผมก็จะเจาะตรงจุดที่เรา mark ไว้สองจุดตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการตีตะปูนะครับ อีกอันหนึ่งเราก็จะไปเอาไปทำที่ฝั่งนู้นนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เอาดินสอมาร์กจุดไว้ก่อนเลยนะฮะ แน่นมากนะฮะไม่ล้มละ
หลังจากที่เราตีพุกค้ำยันพวกนี้เสร็จหมดแล้วนะครับผม เสร็จหมดทุกคานเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไม้ขึ้นมาเรียงข้างบนนี้นะครับ
แผ่นแรกที่เราจะวางนะครับผมเราจะต้องทำการ ดัดไปแล้วก็ตอกตะปูไปให้ตรงที่สุดนะฮะถ้าแผ่นแรกเราทำไว้ไม่ตรงนะครับผมเดี๋ยวแผ่นต่อไปมันก็จะคดตามนะฮะเดี๋ยวแผ่นแรกนี่เราจะ ตัดให้ตรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตะปูนะครับผมตอกจับให้ติดกับคานไว้ก่อนเลยนะฮะ เลื่อนมานะฮะเลื่อนขยับมาให้ตรงให้มากที่สุดนะครับ หลังจากที่แผ่นแรกตรงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอา ไม้แผ่นที่เหลือขึ้นมาได้เลยนะฮะ
ในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาแม่แรงจับไม้จับแล้วก็บีบไม้ให้แน่นเลยนะฮะ วิธีการใช้แม่แรงจับไม้นะครับผมหรือว่าแม่แรงยึดไม้เนี่ยตรงตัวล็อกเนี่ยมันสามารถที่จะ เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะฮะเนี่ยเราก็เลื่อนให้มันพอดีกับ ไม้ที่เราต้องการจะบีบนะครับ นี่นะฮะล็อกไว้ก่อน หลังจากที่เราล็อกข้างหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหมุนตัวนี้เพื่อจะ บีบแม่แรงเข้าไปจับกับไม้นะครับ ก็หมุนเข้าไปเรื่อยๆนะฮะพอจังหวะที่เราหมุนเข้านะครับผมจะสังเกตว่าไม้เนี่ยมันก็จะบีบ บีบเข้าไปตามนะฮะ เดี๋ยวดูจากร่องนี้นะครับผมร่องนี้จากเคยห่างๆนะเดี๋ยวพอเราหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ไม้มันก็จะ ถูกบีบเข้าไปนะฮะ หมุนให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับไม้มันจะได้แน่น เดี๋ยวก่อนที่จะแน่นเนี่ยเราก็เอาเอาค้อนมาไล่ตอกหัวก่อนนะฮะ นี่นะครับผม ก็ แน่นเลยนะฮะก็จะสังเกตว่าไม่มีช่องว่างให้เห็นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการตอกตะปูยึดยึดยึดหัวไว้เลยนะฮะ วิธีการตอกตะปูนะครับผมพี่โตจะตอกให้เหลือ ตรง หัวตะปูไว้นิดนึงนะฮะเอาไว้เดี๋ยวตอนเวลารื้อนะครับผมเราจะได้เอาแฉลงงัดแล้วก็รื้อไม้ออกไปใช้งานได้นะครับผมถ้าถ้าเราตอกปิดเนี่ยมันจะ งัดเอาไปใช้งานลำบากนะครับผมก็ตอกให้เหลือตรงหัวตะปูนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวพี่โตก็จะทำแบบนี้จนฟาจะเสร็จเลยนะครับผมก็ใช้แม่แรงบีบไปเรื่อยๆแล้วก็ตอกตะปูไปไล่ไปเรื่อยๆตามแนวที่เรา พาดไม้ไว้นะฮะ ตามแนวพวกนี้นะฮะเราก็เอาแม่แรงจับไม้บีบ บีบตามเป็นช่วงๆไปนะครับ
ที่เราทำเสร็จนะครับผมไม้ที่เคยบิดงอตอนนี้ก็ตรงแล้วนะครับผมนี่ฮะ เราก็จะบังคับไม้ให้ตรงแบบนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเวลาที่ไปใช้งานนะครับผมไม้เขาก็จะไม่บิดไม่งอแล้วนะฮะเพื่อเป็นการรักษาเนื้อไม้นะครับสิ่งที่พี่โตจะต้องทำต่อไปก็คือเดี๋ยวจะต้องตั้งเสาสักหกเสานะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นหลังคานะครับผมเดี๋ยวจะมุงด้วยสังกะสีแล้วก็ทำเป็นหลังคาบังแดดบังฝนที่เราทำหลังคาเสร็จแล้วเนี่ยไม้ก็จะเก็บไว้ได้นานมากๆเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ